ยัง เกิดยัง เกิดยัง สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการกินสบายใจทอล์กนะครับ เทปที่เท่าไหร่กูก็จำไม่ได้เหมือนกันตอนนี้กูเบลอร์นะครับกูลืม คือมันไม่มีสคริปต์ไงเข้าใจไหมเลยจำไม่ได้ว่าเทปที่เท่าไหร่ แต่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของแบบกินสบายใจ ห่างไกลโรคกินสบายใจทอล์กแล้วก็สัพเพเหระนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้อีกคนหนึ่งนะครับ เป็นน้องที่เราออกกำลังกายร่วมกัน ในร่มหรือว่ากลางแดดวะ
ในร่มแล้วพี่
<laughs> นะออกกำลังกายในร่มนะครับผมยินดีต้อนรับน้องนัทครับผมพงษ์พัฒน์ใช่ไหมแก
สวัสดีครับ พัดครับ
พงษ์พัฒน์นะครับผมคุยกันคร่าวๆอย่างนี้ โอ้ยก่อนแกจะคุยโอ้ยฉันกะว่าจะให้แกลินตอนเข้ารายการไงไม่ใช่มาลินตอนนี้แกต้อง
ไม่ทันแล้วครับ
พูดดังๆนะเพราะว่าเราไม่มีไมค์นะคือเสียงพี่มันเป็นโทรโข่งแบบดังอยู่แล้วไงน้องพงษ์พัฒน์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่า
โอเค
ชอบกินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองค่อนข้างดีมากนะครับ อีกอย่างที่น้องทำได้ดีมากกว่าการดูแลตัวเองคือการเว่นเวอร์บน Facebook นะครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นคำชม
กูดูอยู่ดูเป็นประจำนะครับ
พี่เขาก็อยากไป
ขยับเข้ามานิดนึง
อ่ะ
ไม่ต้องกลัวหน้าเล็กนะ มาอยู่กับฉันแกต้องหน้าใหญ่เพราะไฟตรงนี้ด้วยไม่งั้นไฟแกจะมองไม่เห็น
ให้เขาเห็นหน้าตาหล่อๆ โอเคครับ
อย่าพูดสิอีแชปมึงพูดแล้วมึงก็เข้ากล้องเห็นไหมนั่นน่ะนะครับผม อันนี้รายการ 15 นาทีเราจะไม่มีอัดตอนนี้ผ่านไปแล้ว1นาทีขึ้นกูยังไม่ได้เข้ารายการหาอะไรเลยตอนนี้นะครับผมนะฮะคุยกับน้องนัทหน่อยทำอะไรอยู่วะทุกวันนี้
ตอนนี้ก็เป็นพนักงานสินเชื่ออยู่ธนาคารหนึ่งครับ
ธนาคารหนึ่ง
ใช่
เป็นเกี่ยวกับสินเชื่อ
ใช่ครับ
ยึดรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เปล่าดูแลสินกับสินเชื่อธุรกิจเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ครับ
เออ เอออันนี้คือไม่รู้ว่าน้องเขาทำอะไรมาก่อน เพราะว่าปกติเราไม่ได้คุยกันเรื่องงานแต่เวลาไปออกกำลังกายเนาะเราก็ตีกัน
ถ้าไม่ได้คุยกันเลย
ถ้าไม่ได้คุยกันเลยเราก็ตีคนละคอร์ตตีแบดด้วยกันตีแบดด้วยกันนะครับผมก็อยู่กันคนละคอร์ตน้องก็จะไปอยู่อีก
ใช่
ที่หนึ่งเพราะว่าคอร์ตเราใหญ่นะประมาณ17คอร์ตเนาะที่เราไปตีกันอยู่
โอ้โหขนาดนั้นเลย
<laughs> นะครับแล้วก็น้องก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เวลา กินอาหารอ่ะ ทำไมถึงต้องเลือกกินไอ้ผักที่เวลาแกสั่งกับพี่อ่ะทำไมแกถึงต้องเลือกกินผักที่เราเอาไปให้กินอย่างเงี้ย
ผักสลัดเหรอ
ผักสลัดใช่ไหมที่แกสั่งไปล่าสุดอ่ะใช่
ใช่ปกติก็สั่งแต่สลัดอะ
เออ กินผักอย่างอื่นไม่เป็นหรือไงอ่ะ
ก็ มันกินง่ายไงพี่
เออ
ผักสลัดก็แบบว่าเรากินกับไปกินเคียงกับอะไรก็ได้อย่างผมอะชอบกินแบบ หมูย่างอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆหมูย่างใช่ไหมที่แก
หมูกระทะ
<laughs> ที่มันชอบกิน
ไม่แล้วคือช่วงนี้ก็คือว่า feel เกาหลีมันกำลังมาไงเห็น
เนื้อย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเหรอบ้าเหรอ
แบบ ใช่เนื้อย่างหมูย่างเกาหลีไงพี่
อืม
ก็เอาไปกินเคียงกับหมูย่าง
เออ
ไม่ใช่หมูกระทะแบบบ้านเราไง
อืม
หมูย่างเกาหลีครับอืมก็อร่อยเพื่อน
สรุปอาหารหลักก็คือหมูย่างเกาหลีที่แกกินเป็นประจำนี้ใช่ไหม
ใช่ ดูจากหุ่นได้
เออเออเออไม่ต้องห่วงไม่ใช่แกคนเดียวเมื่อคืนล่าสุดกูก็เพิ่งไปกินมา
<laughs> อ้าวเหรอ
กินเขาไม่หมูย่างเกาหลีกับเนื้อย่างกระทะไอ้อะไรหมูกระทะมันอันเดียวกันไหม
ไม่เหมือนกันนะพี่
ต่างกันยังไงอะ
หมูกระทะก็แบบบ้านบ้านเรากินอ่ะที่แบบมีหมูแล้วก็มี เหมือน
มีกระทะปูดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออเหมือนมีต้มผักด้วยด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วถ้าเนื้อย่างเกาหลีล่ะ
ก็ย่างเนื้ออย่างเดียว
ย่างเนื้ออย่างเดียว
ใช่แล้วก็กินกับผักเคียงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ประมาณนั้นครับ
ปกติผักที่แกกินแล้วรู้สึกว่ากินแล้วแบบสบายใจที่สุดคือผักอะไร
สลัดนะ
ผักสลัดใช่ไหม
อืมผมชอบกินผักสลัดอ่ะ
เมื่อก่อนรู้เรื่องเกี่ยวกับผักสลัดออร์แกนิกกับผักสลัดไฮโดรโปนิกหรือว่าแค่รู้ว่ามันคือผักสลัดก็กินได้หมดเลย
ก็ พอจะรู้เกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิกนิดหนึ่งเพราะว่าตอนเรียนมหาลัยอะเคยทำวิจัยเกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิก
เออเออ อืม
แต่ว่าลืมไปมันลืมไปละ
ลืมมันไปแล้วใช่ไหม
ลืมมันไปละมันนานมากแล้วพี่
อืมอืมอืม เออเออเออแล้วพอแกกินเทียบกันใช่ไหมระหว่างผักไฮโดรโปนิกกับผักออร์แกนิกอ่ะ
<laughs> ครับ
กินเทียบกันแล้วรสชาติมันมีความต่างกันไหม
ต่างกันไหมเหรอ ผมก็ว่าไม่ต่างนะ
เออ
มันอร่อยอ่ะผักสลัดมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ
มันอร่อย เออเออเออแล้วผักพื้นบ้านอ่ะถ้าเทียบกับผักพื้นบ้านเวลาแกกินอ่ะ
อืม พื้นบ้านพื้นคืออะไรอ่ะพี่
พื้นบ้านก็พวกผักกวางตุ้งผัก
อ๋อ
กะเพรา โหระพาสะระแหน่อะไรพวกนี้แกกินด้วยหรือเปล่า
ก็กินพี่
กินด้วย
เอามาเทียบกันได้ยังไงสลัดกับผักโหระพาเนี่ย
ก็อยากรู้ไงว่าความอร่อยหรือว่ารสชาติอะไรมันต่างกันยังไงคือความที่มันเป็นผักกับบางคนเขาก็เลือกกินเฉพาะผักที่มันกินง่ายเพราะว่าเขามองว่าผักสลัดมันไม่มีรสชาติอะไรแล้วไม่มีกลิ่นฉุนอะไรออกมาใช่ไหม
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นเวลาแกเลือกกินอย่างเงี้ยความต่างมันมีไหม
ก็ต่างนะครับพี่อย่างผักสลัดอย่างเงี้ยเราก็เอาไปเป็นเครื่องเคียง
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่เมนแต่ว่าอย่างถ้าเป็นผักบางอย่างอ่ะเป็นส่วนประกอบของอาหารไปเลยอย่างเงี้ยอย่างพวกผัดกะเพราโหระพาอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
มันก็ต่างกันนะพี่เออ
อืมอืมอืมอย่างนี้นะ พี่อยากรู้จะรู้ว่าแกนอกจากจะบริโภคแกเคยปลูกผักกินเองด้วยหรือเปล่า
<laughs> พี่ปลูกกระบองเพชรยังตายอ่ะเออ
อ๋อมึงไม่น่ารอดอ่ะโอ้ยกูกลัวมากเลยปลูกกระบองเพชรตายนี่คือแบบไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
<laughs>
มันแบบมันสุดๆแล้วอ่ะถ้าปลูกกระบองเพชรแล้วตายอ่ะคือมึงแค่รดน้ำอย่างเดียวใช่ไหมกระบองเพชรเนี่ย
ใช่ไม่ได้ปลูกด้วยแค่รดน้ำยังตายอ่ะ
เหมาะที่จะเป็นผู้บริโภคเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นเกษตรกรนะแล้วเคยลงแปลงเกษตรกรอะไรอย่างนี้ไหมเคยไปกินแบบที่แปลงเลยอะไรอย่างนี้ไหม
ถูกต้องครับ อืมที่แปลงเลยเหรอ
อืมอืมอืม
มีครับอย่างอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
พี่ว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงแกมาใกล้ๆ
หน้าใหญ่เลยพี่
เออกูถือเอาดีกว่าไม่เป็นไรหน้าใหญ่ก็ช่างมันก็ต้องการเสียงดัง
<laughs> ก็อย่างอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย
อืม
พวกญาติญาติเนี่ยเขาก็ อยู่ตาม ท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะมีปลูกผักขายด้วยอืมอย่างถ้ากลับบ้านกลับบ้านไปเยี่ยมญาติทีอะไรเงี้ย
ครับ เออ
ก็ได้ผักกลับมาเป็นตะกร้าเลยอะอย่างเงี้ยครับพี่อืม
เออเออเออคือมันอย่างนี้นะพี่อยากจะถามแกอย่างนี้ว่าระหว่างผักที่แกซื้อกับตลาดสดที่ซื้อกับคนกลางกับผักที่เราซื้อกับเกษตรกรตรงๆอ่ะ
อืม
มันมีความต่างไหม
ต่างกันนะพี่
ต่างยังไงแกลองอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
คือ คือคือ คือเราไม่รู้หรอกว่ามันต่างกันยังไงแต่ว่า ด้วยเวลาที่กินอ่ะ
เออ
มันอุ่นใจมากกว่า
เออเออเออ
หนึ่งก็คือได้ละความอุ่นใจเพราะว่าเราอ่ะรู้ว่าแหล่งที่มาของมันเป็นแบบไหน
เอออืมอืม
อย่างเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าเราไปตลาด
เออ
ไม่อาจจะไม่ใช่ตลาดสดอาจจะเป็นที่ตลาดเจริญศรีอย่างตลาดแบบที่เขาขายส่งกันอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม เออ
ถ้าพี่ไปเห็นสภาพผักอย่างเงี้ย
เออเออเออ
พี่ก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่ากินละ
เออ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 
ใช่ไหม อย่างถ้าเราไปเดินอย่างเงี้ยโอ้โหเห็นคนแม่ง กำลังเหยียบผักที่เรากำลังกินอยู่บนแบบรถบรรทุกรถหกล้ออะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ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 
เราเห็นแบบนั้นเราก็ไม่สบายใจจริงป่ะเพราะว่าผักบางทีเราเอามาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะล้างมันสะอาดมากแค่ไหนมันจะมีสารตกค้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่
เออ อืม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  อันนี้คือความเจ๋งว่าอันนี้พี่ไม่ได้เตรียมงานกับแกมาก่อนนะคือพี่อยากจะรู้แบบข้อมูลผู้บริโภคจริงๆว่าระหว่างผักที่แกเห็นกับเกษตรกรตรงๆเวลาเราไปซื้อมากับผักที่แกเห็นตามตลาดอย่างเงี้ยมันเปรียบเทียบกันออกมาแล้วอยากจะรู้ข้อมูลของผู้บริโภคไงว่าผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกยังไงไงพอเห็นอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า อืม
พอที่จะมั่นใจได้ใช่ไหมว่าการซื้อผักกับเกษตรกรโดยตรงเนี่ยมันจะสร้างความมั่นใจให้แกได้มากกว่า
อือฮึ ใช่ใช่ครับ
มันจะตัดตอนไอ้ตรงการปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ครับ
เออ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  ที่บ้านก็ไม่ได้ทำเกษตร
ไม่ได้ทำครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ได้ทำเกษตร
ไม่ได้ทำครับ อืม
ยกตัวอย่างเมนูสักหนึ่งเมนูที่แกคิดว่ากินกับผักแล้วแกรู้สึกว่าอร่อยที่สุด
กินกับผักแล้วอร่อยที่สุดเหรอ อืม
3 วันผ่านไป
จริงๆผักอ่ะเออจริงๆผักอ่ะกินกับอะไรก็ได้หมดป่ะ จริงป่ะ
จริงเหรอแล้วทำไมเด็กบางคนมันเขี่ยผักออกวะ
ก็เรื่องของเขา
เออ
คือ
มันเกิดจากอะไรเออถามแกหน่อยว่าทำไมเออเห็นแกเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ชอบกินผัก
ใช่ครับ
แต่มันก็จะมีบางคนที่บอกว่ากูไม่เอาเลยเมนูอะไรที่มีผักกูจะไม่กิน
แต่ว่ายกเว้นเวลาที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์นะเราก็จะไม่ค่อยกินผักอยู่แล้ว
อืม <laughs> เอออันนั้นคือเข้าใจได้อันนั้นคือเข้าใจได้อันนี้ไม่ใช่แกคนเดียวฉันก็เป็นเออทุกคนเป็นทุกคนเป็นแต่จริงๆอะมันควรจะกินผักด้วยไง
<laughs> ใช่ไหมเออ ทุกคนก็เป็นใช่ป่ะอ่า ครับ ใช่
ทุกคนมันควรจะกินผักด้วยแต่คือตอนนี้มันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นไปนะคือพี่เคยไปยินได้ยินพ่อแม่หลายๆคนอ่ะไม่ค่อยให้ลูกหลานได้กินผัก นึกภาพออกป่ะ
อืม ครับ
มันเกิดจากอะไรอยากทราบของแกว่ามันเกิดจากอะไรว่าทำไมเขาแบบพ่อแม่บางคนคือทำไมถึงไม่นิยมให้ลูกหลานได้กินผัก
ผม ด้วยผมว่าถ้าเป็นแบบ คนอีสานบ้านเราอะไรเงี้ยพี่เมนูต่างๆของเราอ่ะมันค่อนข้างจะกินยากมันไม่ใช่รสชาติกลางๆสำหรับเด็กเลยอะไรเงี้ยนะพี่
เออ เออ เออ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 
เพราะฉะนั้น เมนูที่เป็นรสชาติกลางๆส่วนมากแบบเขาก็จะทำอาหารอย่างถ้าเป็นอาหารไทยอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็คนอีสานอ่ะเขาจะไม่กินรสกลางๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณทำอาหารอีสานเนี่ย
เออ
แล้วมันมีผักอยู่เด็กมันก็กินยาก
เออ
เพราะว่าเราทำรสจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
แล้วก็ ผมก็เลยว่ามันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กอ่ะไม่ค่อยกินผักเพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะไม่สามารถที่จะปรุงแต่งรสชาติอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบเนี่ยให้ถูกใจเด็กได้ประมาณนั้น
มันควรจะทำยังไงแล้วก็ผู้ปกครองหรือว่า คนที่เขาดูแลเด็กอ่ะ
ครับ
ควรจะทำยังไงเพื่อให้คนได้แบบให้เด็กรู้จักแบบกินผักอ่ะ
อืมก็ต้องหาเมนูให้มันอร่อยอร่อยอ่ะพี่
หาเมนูให้มันอร่อยหรือไม่ก็แปรรูปผักให้เป็นขนมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อะพี่
เออ
เออแต่แบบก็ต้องรังสรรค์เมนูแบบสร้างสรรค์ให้เขานิดนึง
กินสักหน่อยแกกินน้ำสักหน่อย แกกินน้ำสักหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวแกคอแห้ง
อันนี้น้ำอะไรพี่
น้ำมะนาวเว้ยจากกินสบายใจช็อป มะนาวนี่มะนาวสดๆอันนี้จากกลุ่มเกษตรกรอำเภอสำโรง บ้านโคกสว่างเข้ามาเลยครับแซบ
ครับ
นะครับ โอ้ยอันนี้คือรายการคือสดมากนะครับ <laughs> คือสดมากอันนี้เอามาจากกลุ่มเกษตรกรโดยตรงเพราะฉะนั้นกินสบายใจช็อปของเราเราก็จะให้พวกเธอเนี่ยพวกแกเนี่ยรู้แหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ว่าเอามาจากเกษตรกรคนใด
อืม ครับ
รวมถึงกำลังอยากสนับสนุนให้ไปเยี่ยมเยียนแปลงเกษตรกรเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมดีๆนะ
อ่ะ
กิจกรรมชิคๆชิลๆแบบ
ให้ไปปลูกผักเงี้ยเหรอ
พาผู้บริโภคไม่ต้องไปปลูกหรอกเข้าใจไหมทุกวันนี้กูก็ขี้เกียจปลูกอยู่แล้วเข้าใจไหมไม่ต้องไปปลูกผักคืออยากจะพาผู้บริโภคอะลงไปหาเกษตรกรแล้วก็ไปพูดคุย
อะไร อือฮึ อ๋อ
ไปสื่อสารกับเกษตรกรไปให้กำลังใจเขาอะแกนึกภาพออกไหมเพราะทุกวันนี้เกษตรกรแบบมันเหมือนคนหลังเขาอะ
อ่า
แกนึกภาพออกปะ คือปลูกอย่างเดียวแต่คนซื้อไม่ได้รู้จักตัวตนเกษตรกรไงแต่สิ่งที่เรากำลังอยากจะทำคือเราอยากจะนำผู้บริโภคเนี่ยไปถึงตัวเกษตรกร
ครับ
แล้วก็มีอะไรก็คุยกันกับเกษตรกรเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันสุดท้ายแกเชิญชวนใครก็ได้ให้มากินผักหน่อยดิ ทุกวันนี้พูดยากคือทำไมกูโฆษณาขายผักแบบมันยากกว่าการโฆษณาขายหมูย่างเกาหลีหรือว่าแบบหมูกระทะอะไรอย่างนี้วะ
ก็ จะเชิญชวนยังไงอ่ะก็คือ
ก็ไม่รู้แกกินผักยังไงเออกินยังไงให้อร่อยอ่ะ
อ่ะ คือก็ต้องบอกว่า ผักอ่ะมันก็อยู่ที่เราจะเลือกสารในการกินอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคุณต้องมองว่า
อืม
จะว่าไงวะ คิดคำพูดไม่ออกอ่ะ
เออเอาง่ายๆเลยประโยชน์ของการกินผักที่แกคิดว่ากินแล้วมันมีประโยชน์คืออะไรขี้ง่าย
เออ อ่ะ เออหนึ่งขับถ่ายพี่สองผมว่าผักอ่ะมันกินง่าย
<laughs> เออเออเออ เออเออเออ
เออแล้ว ก็ หนึ่งก็คือเก็บก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
ทำอาหารก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ต้องเอาไปปรุงให้ยากว่างั้นเถอะใช่ป่ะมันกินกับน้ำพริกเออ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าผักบางอย่างมันก็มีรสชาติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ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 เพราะบางคนแบบคือความที่เขาไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินอะไรพวกเนี้ยคือปัญหาแบบนี่น่าจะเป็นปัญหาระดับชาติแกนึกภาพออกไหม
ครับ ครับ
คือทุกวันเนี้ยคนแทบจะไม่กินผักหรือว่าไม่กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ดันไปกินอะไรว่าพวกกิมจิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็น
อ่า
ถ้ามองอะมันคือผักเน่า
ครับ
เฮ้ยพ่อครัวเอาอะไรมาให้ พ่อครัวอะไรมาให้ครับ
สลัดหมูหมักครับ
สลัดหมูหมัก อันนี้
นี่แบบรายการสดน้องไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียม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 
<laughs>
สลัดหมูหมักนี่ไงนี่ไงเขาเห็นแกชอบกิน อันนี้สลัดหมูหมักจาก Farm to Table นะครับผมผักก็เป็นผัก
มีผักอะไรบ้างเนี่ย
ออร์แกนิก watercress ถ้าพี่จำไม่ผิด อันนี้คือ watercress เอออันนี้คือ
อันนี้ใช่ป่ะครับ
watercress อันนี้ผักสลัด อะไรวะที่แกซื้อไปวันนั้นอะ
เลดโอ๊ก
red oak เออแล้วก็มี ถั่วโอแตงกวาคุณจะพูดเป็นถั่วฝักยาวหามเลย
แตงกวา <laughs>
นะครับผมแล้วก็หมูหมัก อันนี้ลองกินดูเดี๋ยวเราแกปิดรายการแล้วค่อยลองกินดู
นี่ต้องกินด้วยเหรอกินโชว์ด้วยเหรอ
ไอ้บ้า อันนี้ทำมาให้กินนะนี่ไม่ได้ให้กินโชว์ก็แกบอกว่าแกไม่กินอาหารเช้า
อ๋อเหรออ๋อ
แกกินแต่อาหารเย็น
ใช่
<laughs> ก็เลยทำมาให้นะครับผม
ไง
วันนี้น่าจะโอเคสำหรับเทปของน้องนัทนะครับผมอีกหนึ่งคนที่บริโภคผักแล้วก็กินผักเป็นประจำนะครับ
ครับ
กินผักเป็นประจำ ถ้าใครอยากเห็นน้องเป็นประจำก็ไปที่สนามแบดทั่วจังหวัดอุบลราชธานี
เดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไหม
<laughs> น้องอยู่ทั่วจังหวัดอุบลราชธานีตามสนามแบดแล้วก็ถ้าอยากติดตามติดตามทางไหน
ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับ
<laughs> อยากให้ทุกคนติดตามแกไง แกก็ต้องมีคอนเทนต์ไงอีนัท อยากติดตามแกติดตามทางไหน
ทาง Facebook ครับ
Facebook บอกชื่อไหม
ไป search เอาแล้วกัน
<laughs> ชื่อแรกที่บอกเลยตอนชื่อเปิดรายการเลยนะครับผมไปดูนะครับ นอกจากน้องที่จะแบบเก่งเรื่องตีแบดเก่งเรื่องของการกินผัก น้องยังเก่งเรื่องของการคิดคอนเทนต์ต่างๆอยู่บน Facebook
เอ้ย Facebook มันต้องมีกิมมิกเว้ย status แต่ว่า status
status น้องต่างๆนะครับคำคมต่างๆ ถ้าอยากจะรู้จักน้องนัทก็ไปติดตามทางหน้า Facebook ของน้องเร็วๆนี้น่าจะมีแฟนเพจของตัวเองแบบศาลาคนเศร้าอะไรประมาณนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แฟนเพจไม่ใช่แฟนเพจแอนตี้
แอนตี้นัทแอนตี้นัทนะครับผมสำหรับวันนี้รายการกินสบายใจทอล์คของเรานะครับเทปที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าลืมทำการบ้านมาข้อนี้นะครับเบลอนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่กับอีกเทปหน้านะครับผมขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องนัทนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเป็นแขกรับเชิญของเราเทปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมทานน้ำมะนาว อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
แล้วก็อันนี้ด้วย สลัดหมูหมักอาหารเย็น
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่เย็นนะ หมายถึงว่าทำตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ห่วย
ทุกคนสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอ้ยกูทำเองกูเองหมดเลยหาเงย15 นาทีเป๊ะ